เรื่องของการลงทุนเพื่อรับมือกับความท้าทายที่เกิดขึ้นในไตรมาสสุดท้ายของปีนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกันสักหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรที่เราต้องตามกันต่อบ้างนะคะรวมถึงมีธีมไหนที่อาจจะเหมาะในช่วงปลายปีแบบนี้นะคะพูดคุยกับคุณวิไลชยางคเสนนะคะ Director ผู้บริหารฝ่ายจัดสรรสินทรัพย์การลงทุนบลจ.ไทยพาณิชย์หรือว่าคุณอ้อยสวัสดีค่ะคุณอ้อยคะ
คุณอ้อยสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับคุณอ้อยครับทางด้าน SCBAM มีมุมมองนะครับแล้วก็ทิศทางของตลาดทุนกับตลาดตราสารหนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ ขอเริ่มเกริ่นจากภาพเศรษฐกิจโดยรวมก่อนนะคะ ก็จริงๆเศรษฐกิจโลกปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีที่ เห็นการขยายตัวได้ดีกว่าที่คาดนะคะ โดยเฉพาะเศรษฐกิจในฝั่งประเทศพัฒนาแล้วนะคะ อย่างสหรัฐยุโรปญี่ปุ่นเองเนี่ยเราเห็นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหรือว่าอัตราการเจริญเติบโตที่เป็นบวกเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของเศรษฐกิจตลาดกำลังพัฒนาเนี่ยถึงแม้ว่าจีนเนี่ยจะมีแนวโน้มชะลอตัวลงจากปัจจัยโครงสร้างทั้งในภาคอสังหาริมทรัพย์หรือว่าในเรื่องของอัตราเงินฝืดที่มันไม่ได้เป็นไปตามที่คาดเนี่ยมันจะเข้ามาในช่วงตั้งแต่ครึ่งปีหลังเนี่ยเราก็ยังเห็นภาพของเศรษฐกิจเนี่ยที่มันยังไปต่อได้ในช่วงนี้แต่ว่า ในช่วงไตรมาส 4 เนี่ยอาจจะต้องเริ่มระมัดระวังในเรื่องของแนวโน้มการชะลอตัวของเศรษฐกิจนะคะโดยเฉพาะ อย่างที่บอกไปว่าฝั่งของประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยฟื้นตัวได้ดีแต่ว่าเริ่มเข้าสู่ไตรมาส 4 เนี่ย ผลกระทบจากเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าเงินออมที่เขาสะสมกันมาตั้งแต่ช่วง โควิดเนี่ยมันเริ่มลดน้อยลงแล้วก็จะมีเรื่องของการกลับมาจ่ายเรื่องของเงินกู้ของฝั่งสหรัฐเนี่ยมันก็ทำให้เราอาจจะเห็นตัวเลขเนี่ยมันเริ่มชะลอตัวลงนะคะแต่ว่าอันเนี้ยจะถามว่ามันเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่าในมุมหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้ธนาคารกลางของประเทศหลักๆเนี่ยโดยเฉพาะเฟดเนี่ยเห็นว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี้ยมันควรจะเริ่มหยุดแล้วนะคะซึ่งจริงๆเราก็มองว่าในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยน่าจะเริ่มเห็นจุดสูงสุดเนี่ยในช่วงไตรมาส 4 ปีนี้ทั้งฝั่งของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าธนาคารกลางยุโรปนะคะแล้วก็ในขณะที่ฝั่งของเศรษฐกิจของประเทศจีนเองเนี่ยที่บอกว่าเขามีการชะลอตัวของเศรษฐกิจที่มัน ลดลงมากกว่าที่คาดเนี่ยจีนเองเนี่ยก็ยังน่าจะมีแนวโน้มการใช้นโยบายที่ผ่อนคลายมากขึ้นซึ่งอันนี้เรามองว่ามันน่าจะส่งผลดีต่อภาวะการลงทุน โดยรวมนะคะทั้งในเรื่องของ ดอกเบี้ยที่มันไม่น่าจะเป็นแรงกดดันในการลงทุน ทีนี้อยากจะลงมาแตะที่เศรษฐกิจไทยนิดนึงนะคะเศรษฐกิจไทยเนี่ยจริงๆถ้าดูGDP ไตรมาส 2 ที่ออกมาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้าง ผิดหวังนะคะออกมาต่ำกว่าที่คาดก็ทำให้พวกนักวิเคราะห์หรือว่า สถาบันต่างๆเนี่ยออกมาปรับลดประมาณการทางเศรษฐกิจไทยของประเทศไทยในปีนี้ลงนะคะอยู่ใน ระดับ 3% บวกลบไม่ได้สูงเหมือนในช่วงครึ่งปีแรกที่มองว่าจะโตกันเกือบๆ 4% อันนั้นก็อาจจะไม่ถึงระดับนั้นนะคะซึ่ง เศรษฐกิจไทยเนี่ยจริงๆเรามองว่าในช่วงไตรมาส 4 เนี้ยอาจจะยังมีความหวังอยู่เพราะว่าเราจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วถึงแม้ว่าในเรื่องของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันอาจจะยังออกมาไม่ชัดเจนแต่ก็เริ่มเห็นมี แสงของความหวังรำไรนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของภาคการท่องเที่ยวในช่วง
ค่ะ
ไตรมาส 4 เนี่ยภาคการท่องเที่ยวเนี่ยปกติจะเป็นช่วง High Season ซึ่งเราก็ คาดหวังถึงนักท่องเที่ยวที่จะกลับมาแล้วก็เห็นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยมันดีขึ้นในช่วงไตรมาส 4 นี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จากปัจจัยที่เราเห็นนะคะ Develop Market ก็คงต้องตามกันว่าจะเริ่มเห็นสัญญาณการชะลอตัวมากน้อยแค่ไหนจีนเองก็น่าจะผ่อนคลายมากขึ้นบ้านเราก็มีความหวังในช่วงโค้งสุดท้ายคาดการณ์ถึงโอกาสในการลงทุนอย่างไรบ้างในช่วงไตรมาสสุดท้ายนี้คะ
นะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพที่จริงๆเป็นภาพธีมหลักของ
ค่ะ
การลงทุนในไตรมาส 4 นี้นะคะก็คือเรื่องของ เงินเฟ้อเนี่ยที่เริ่มที่จริงๆปรับลดลงมาตั้งแต่ต้นปีแล้วแต่สิ่งที่เราเห็นสัญญาณที่ดีก็คือเรื่องของเงินเฟ้อพื้นฐานหรือว่า core inflation ซึ่งมันเป็นส่วนประกอบ หลักในพวกภาคการจ้างงานหรือว่าภาคบริการเนี่ยมันเริ่มปรับลดลงซึ่งอันนี้เป็นคีย์ที่ทำให้ธนาคารกลางหลักของ อย่างของสหรัฐนะคะ น่าจะเห็นการหยุดขึ้นดอกเบี้ยในช่วงไตรมาส 4 แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนถ้าดูในรูปด้านขวานะคะก็จะเห็นว่าผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยในตลาดหลักๆทั้งสหรัฐยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเห็นทิศทางการปรับขึ้นอันนี้มันก็มาจากสิ่งสะท้อนที่ว่าเศรษฐกิจของประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยมันยังถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะอันนี้ยกเว้นฝั่งของตลาดเกิดใหม่หรือว่า จะเห็นว่าเส้นด้านล่างสุดเนี่ยตลาด emerging market ที่นำโดยจีนเนี่ยมันจะยังคงเห็นทิศทางการชะลอตัวอยู่นะคะซึ่ง ภาพการลงทุนเนี่ยเราก็เลยยังคิดว่าการลงทุนหลักๆเนี่ยเราควรจะอยู่ในประเทศกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วซึ่งประเทศที่เราชอบในเรื่องของการลงทุนหรือว่าการเข้าสะสม ในระดับปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นฝั่งประเทศสหรัฐอเมริกาสาเหตุหลักๆเนี่ยก็คืออเมริกาเนี่ย จากข้อมูลในอดีตนะคะถ้าดอกเบี้ยเนี่ยผ่านจุดสูงสุดหรือว่า เริ่มหยุดขึ้นแล้วเนี่ยตลาดหุ้น S&P 500 เนี่ยจะสามารถให้ผลตอบแทนที่เป็นบวกในระดับที่ค่อนข้างดีได้นะคะซึ่งสมมุติฐานเนี้ยมันอยู่บนสมมติฐานที่ว่าเศรษฐกิจเนี่ยไม่ชะลอตัวแบบ hard landing นะคะหรือว่าไม่ได้เข้าสู่ crisis ที่ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยcollapse ลงไปแรงๆอันนี้เรายังคิดว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยน่าจะยังให้ผลตอบแทนที่โดดเด่นได้ดีที่สุดในกลุ่มประเทศทั่วโลกนะคะแล้วก็อีกตลาดหนึ่งนะคะที่เราคิดว่า น่าสนใจกลับเข้ามาลงทุนในช่วงไตรมาส 4 นี้ก็คือเรื่องของตลาดหุ้นไทยเองนะคะอย่างที่เกริ่นไปในเรื่องของภาพเศรษฐกิจว่าเรายัง มอง เศรษฐกิจไทยเนี่ยน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวได้โดยเฉพาะการนำนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลใหม่เนี่ยมาใช้นะคะซึ่งนโยบายนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นเร็วอาจจะเห็นในปีหน้านะคะแต่ว่าเราก็ยังคาดหวังว่าตัว GDP หรือว่าอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันน่าจะ ปรับเพิ่มขึ้นได้ดีกว่าปีนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องของมูลค่าพื้นฐานของตลาดหุ้นไทยเองเนี่ย ถือว่าอยู่ในระดับที่ไม่ได้แพงถ้านำตัว EPS หรือว่ากำไรของตลาดหุ้นไทยในปีหน้าเนี่ยที่รวมในเรื่องของ growth ในปีหน้าเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยอยู่ใน ระดับที่ไม่แพงมากนะคะแล้วก็ผลตอบแทนของตลาดหุ้นไทยในปีนี้เนี่ยยังคงตามหลังตลาดอื่นค่อนข้างเยอะเลยนะคะซึ่งเราก็คิดว่ามันน่าจะจับจังหวะเข้าลงทุนในช่วงไตรมาส 4 ปีนี้
อืม
ในส่วนของธีมของการลงทุนนะคะจริงๆธีมการลงทุนเนี่ยเราเริ่มอยากจะแนะนำการลงทุนที่เป็นอาจจะเข้าลงทุนในช่วงระยะสั้นนะคะจริงๆธีมระยะยาวเนี่ยเรายังคิดว่าการลงทุนในหุ้นกลุ่มที่ สอดคล้องกับการเติบโตในระยะยาวอย่าง AI หรือว่า Tech เนี่ยอันนี้เนี่ยถือเป็น Core Port ได้แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผลตอบแทนกลุ่มนี้เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างสูงนะคะ
อืม ค่ะ
กลุ่มที่เริ่มน่าสนใจก็คือกลุ่มหุ้นกลุ่ม Value ที่มีมูลค่าพื้นฐานถูกๆนะคะซึ่งก็ยังถือว่ายัง laggard แล้วก็ปรับขึ้นได้ค่อนข้างน้อยในปีนี้นะคะก็คิดว่าน่าจะน่าเข้าลงทุนในช่วงไตรมาส 4 นี้เหมือนกันค่ะ
อืม
ครับทีนี้บอกว่ามีโอกาสต่างๆนานาเนี่ยนะครับทางด้านของคุณวิไลมีข้อแนะนำเชิงกลยุทธ์เกี่ยวกับการลงทุนไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นก็ดีระยะกลางและระยะยาวอย่างไรบ้างครับ
ค่ะจริงๆถ้าในช่วงระยะสั้นเอาเป็นช่วงตั้งแต่เดือนนี้จนถึงช่วงปลายปีเลยเนี่ยคิดว่าตลาดหุ้นโดยทั้งในและต่างประเทศเนี่ยเป็นช่วงที่สามารถเข้าสะสมในการลงทุนได้เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาในเดือนที่แล้วนะคะตลาดมันมีการปรับฐานลงมาแล้วก็คิดว่า ช่วงปลายปีเนี่ยโดยปกติโดยค่าเฉลี่ยในอดีตละกันนะคะในช่วงปลายปีเนี่ยตลาดหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยจะสามารถปรับตัวขึ้นได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่คิดว่าน่าจะเข้าสะสมในการลงทุนโดยเฉพาะ กลุ่มกองทุนที่อาจจะมีนโยบายเรื่อง เข้ามาเสริมเรื่อง tax saving หรือว่าลดหย่อนภาษีเนี่ยการที่จะไปซื้อเดือนสุดท้ายของปีเนี่ยมันอาจจะทำให้ได้ราคาที่แพงตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นจังหวะที่สามารถเริ่มเข้าซื้อได้แล้วก็อันเนี้ยเราคิดว่าเป็นโอกาสในการลงทุนระยะยาวด้วยเพราะว่าในช่วงตั้งแต่ปีที่แล้วที่ตลาดหุ้นมันปรับฐานลงมาค่อนข้างแรงเนี่ย การฟื้นตัวของตลาดเนี่ยมันก็ยังไม่ได้กลับขึ้นไปในระดับสูงกว่าก่อนการปรับฐานนะคะก็คิดว่าเป็นโอกาสในการซื้อของที่ยังไม่ได้อยู่ในระดับที่แพงมากทั้งกองทุนหุ้นไทยแล้วก็กองทุนหุ้นต่างประเทศแล้วก็อีกกองทุนอีกกลุ่มหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะเป็น
อืม
กลุ่มการลงทุนที่สอดรับกับธีมในปีหน้าซึ่งอาจจะไม่ได้มาเร็วนะคะก็คือกองทุนในส่วนของตราสารหนี้โดยเฉพาะตราสารหนี้ระยะยาวหรือว่าตราสารหนี้ต่างประเทศที่
อืม
เราคาดการณ์ว่าถ้าปีหน้าเนี่ยเกิด ภาวะเศรษฐกิจ ในเข้าสู่ soft landing หรือว่าโอกาสเห็น recession ในตลาดพัฒนาแล้วเนี่ยการ ลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ซึ่งอันนี้อาจจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังก็เป็นไปได้แต่ว่าการเข้าทยอยสะสมกองทุนตราสารหนี้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามองว่าระดับการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันเข้าสู่จุดสูงสุดแล้วแล้วก็เป็นระดับที่ เห็นผลตอบแทนของกองทุนตราสารหนี้เนี่ย ถือว่าค่อนข้างสูงอย่างกองทุนในต่างประเทศเนี่ยไม่รวมพวกค่า hedging cost ต่างๆเนี่ยก็จะเห็น yield ประมาณ 4-5% หรือแม้ กระทั่งกองทุนในไทยเนี่ยที่ลงทุนในตราสารหนี้ไทยเนี่ยก็ขึ้นไปในระดับ 2-3% แล้วเพราะฉะนั้นการสะสมทยอยสะสมในจังหวะตอนนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราได้ผลตอบแทนที่สูงแล้วก็โอกาสที่จะได้ผลตอบแทนส่วนเพิ่มถ้าเกิดเวฟของการลดดอกเบี้ยทั่วโลกที่เราคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังของปีหน้าเนี่ย
อืม
ก็น่าจะช่วยเสริมพอร์ตให้แข็งแกร่งมากขึ้นก็คือผสมทั้งในส่วนของหุ้นที่จังหวะตอนนี้เนี่ยปรับฐานลงมาแล้วก็การทยอยสะสมกองทุนตราสารหนี้ที่ น่าจะมีผลตอบแทนที่ดีแล้วนะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
มีคุณผู้ชมสนใจเรื่องของ flow เยอะเหมือนกันค่ะคุณอ้อยบางท่านก็ถามนะคะว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรเป็นตัวบ่งชี้ว่า
อืม
flow เนี่ยจะกลับเข้ามาในตลาดหุ้นไทยรวมถึงถ้ากลับเข้ามาแล้วเนี่ยหุ้นกลุ่มไหนน่าจะได้รับอานิสงส์ไม่แน่ใจว่าในแง่ของ
อา
flow เรามองยังไงบ้างคะ
จริงๆ flow ของต่างชาติก็ถือว่าออกมาค่อนข้างเยอะในปีนี้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่า trigger point หรือว่าจุดที่จะทำให้นักลงทุนต่างชาติกลับเข้ามาลงทุนเนี่ยก็คือเรื่องของจริงๆมองกลับลงไปที่ปัจจัยพื้นฐานแหละว่าผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยจะกลับมาฟื้นตัวเมื่อไหร่ แล้วก็เห็นการปรับเพิ่มประมาณการผลประกอบการ ซึ่งคีย์ที่นักวิเคราะห์ยังรอดูอยู่ก็คือเรื่องของนโยบายภาครัฐว่าจะทำได้จริงแล้วก็จะเข้ามาเมื่อไหร่ อันนี้ถ้าเราเห็นทิศทางของนโยบายที่ชัดเจน แล้วก็เห็นการเริ่มปรับเพิ่มประมาณการผลประกอบการโดยเฉพาะในปีหน้านะคะที่ถ้า GDP growth เนี่ยกลับมาเติบโตมากกว่าที่นักวิเคราะห์มองกันได้เนี่ยอันนี้ก็จะทำให้ นักลงทุนต่างชาติเนี่ยเริ่มมีความมั่นใจ กลับเข้ามาลงทุน เพราะว่าถ้าดูตลาดหุ้นอื่นๆทั่วโลกเนี่ยจริงๆตลาดหุ้นส่วนใหญ่ที่เราให้ดูในภาพก่อนหน้านี้นะคะก็จะเห็นว่าพอทิศทางของผลประกอบการเนี่ยมันเริ่มหักหัวขึ้นเนี่ย flow ก็จะกลับเข้าตลาดนั้นๆนะคะเราคิดว่าอันนี้เป็นคีย์สำคัญที่จะต้องจับตาดูสำหรับตลาดหุ้นไทยค่ะ
ค่ะ
ครับคุณน้อยครับมีคำถามหนึ่งบอกว่าปัจจัยอะไรเหรอครับที่ทำให้ประเทศพัฒนาแล้วมีการเติบโตน่าจะหมายถึงตัวหุ้นเนี่ยนะครับที่ดีกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ครับ
จริงๆหุ้นตลาดหุ้นพัฒนาแล้วเนี่ยเขามีในเรื่องของ การกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนหน้านี้ตั้งแต่ก่อนช่วงโควิดเนี่ยที่ใช้นโยบายผ่อนคลายค่อนข้างมากนะคะการอัดฉีดสภาพคล่องเข้ามาเนี่ยทำให้ นักลงทุนรวมไปถึง บริษัทจดทะเบียนหรือว่าในเรื่องของภาคการบริโภคเนี่ยมันฟื้นตัวได้ค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นตัวหนุนแล้วก็ส่งต่อมาให้ กลุ่มของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมันฟื้นตัวได้ดีนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของธีม การใช้ AI เนี่ย จะเห็นว่าตั้งแต่มีการ adopt ในเรื่องของ AI หรือว่าการประกาศใช้ Chat GPT เข้ามาอันเนี้ยเราเห็นการ ปรับเพิ่มประมาณการค่อนข้าง เร็วและแรงในกลุ่มของตลาดหุ้นพัฒนาแล้วโดยเฉพาะตลาดที่มีสัดส่วนของบริษัทเทคค่อนข้างสูงเนี่ยจะเห็นการฟื้นตัวของ ผลประกอบการเนี่ยได้เร็วมากเพราะว่าอันนี้มันเป็นธีมระยะยาวที่ จะทำให้ตัว ผลกำไรเนี่ยมันเห็นได้ดีขึ้นในอนาคตซึ่งอันนี้ถ้า ในตลาดกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาโดยเฉพาะอย่างของไทยเนี่ย มีสัดส่วนหรือว่ามีการใช้ เทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยเราก็คาดหวังว่าเรื่องของผลประกอบการหรือผลกำไรเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นได้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณน้อยที่มาคุยกันนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณน้อยครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่
คุณวิไลชยางคเสนนะคะ Director ผู้บริหารฝ่ายจัดสรรสินทรัพย์การลงทุนบลจไทยพาณิชย์นะคะดังนั้นไตรมาส 4 ถ้าดู Develop Market คงต้องระมัดระวังสักหน่อยนะคะเพราะว่าอาจจะเริ่มเห็นสัญญาณของผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการขึ้นดอกเบี้ยเงินออมก็น่าจะเห็นลดลงด้วยนะคะแล้วก็คาดว่าน่าจะเห็นดอกเบี้ยนโยบายของทั้งฝั่งสหรัฐแล้วก็ยุโรปเนี่ยพีคในช่วงไตรมาสที่ 4 ค่ะส่วนจีนน่าจะเห็นการผ่อนคลายเศรษฐกิจมากขึ้นดังนั้นถ้าใครอยากจะลงทุนนะคะทางด้านของ SCBAM ก็มองว่าหุ้นไทยตอนนี้ก็ถือว่าไม่แพงหุ้นต่างประเทศโดยเฉพาะอเมริกาก็น่าสนใจนะคะแล้วก็กลุ่ม value เองนะคะก็อาจจะทำให้เราลงทุนได้สบายใจกว่านะคะเมื่อเทียบกับกลุ่ม AI หรือว่ากลุ่ม Tech เพราะว่าราคาขึ้นมาค่อนข้างแรงพอสมควรส่วนตราสารหนี้ถ้าใครอยากลงทุนก็ลงทุนระยะยาวได้หรือว่าตราสารหนี้ต่างประเทศนะคะเนื่องจากคาดการณ์ว่าครึ่งหลังของปีหน้าน่าจะเห็นการลดดอกเบี้ยของบรรดาประเทศพัฒนาแล้วค่ะพี่วิทย์ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ